สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ในปี 2025 แล้วนะครับ ก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านในปีใหม่นี้นะครับ วันนี้เราพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการ AM PM นะครับ ใช้เวลาทั้งกลางวันและกลางคืนกับพระเจ้านะครับ
ก็เพราะว่าปีนี้ครับเรามีเป้าหมายว่า จะช่วยประกาศ ในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า เป้าหมายว่ารับไทยแลนด์หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ
เป้าหมายเป็นเป้าหมายใหญ่นะครับของคริสเตียนไทย ที่เราจะมีผู้เชื่อ 1 ล้านคน แล้วก็มี 10,000 คริสตจักร แล้วก็มี 10,000 ศิษยาภิบาลนะครับ เพราะฉะนั้น การที่จะไปถึงเป้าหมายนี้ได้ต้องทำอย่างไรครับ
เราต้อง เรียน วิธีการประกาศด้วยกันนะครับ
ประกาศไปด้วยกันนะครับ วันนี้เราก็มีวิธีการประกาศที่ง่ายๆเลยนะครับ ที่จะ มาให้กับเราได้เรียนรู้แล้วก็เราจะนำไปประกาศด้วยกันก่อนอื่นเนาะผมอยากอ่านพระคัมภีร์ข้อหนึ่งก่อนที่จะ ให้เรารู้ว่า เพราะอะไรเราถึงต้องไปประกาศด้วยเนาะความสำคัญของการประกาศนั่นเองนะครับ อยู่ใน มัทธิวบทที่24ข้อที่14นะครับ ก็บอกว่า ข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านี้จะถูกประกาศไปทั่วโลก ให้เป็นคำพยานแก่บรรดาประชาชาติ แล้วที่สุดปลายจะมาถึงนะครับ ขอพระคัมภีร์นี้หมายความว่ายังไงบ้างครับอาจารย์เอมครับ
เพราะว่า ถ้าเราประกาศเร็วๆ ก็ทำให้ทั่วโลกก็เชื่อพระเจ้านะครับ พระเจ้าเสด็จฟัน กลับมา ครั้งที่สองเร็วขึ้นนะครับ
ก็เพื่อให้ เราจะได้รอคอยช่วงเวลาที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาตามพระสัญญาของพระองค์เมื่อข่าวประเสริฐนั้นขยายไปทั่วโลกนั่นเองนะครับ ก็ วันนี้นะครับเราก็จะ มา พูดถึงการประกาศด้วยกันนะครับ เราจะสามารถประกาศได้อย่างไรหรือว่าเราจะมีวิธีการไหนที่เราจะประกาศนะครับ ก่อนนี้อาจารย์แอนสันมีบางสิ่งบางอย่างอยากจะบอกเราไหมครับว่าปัญหาที่พบในการทำงานของอาจารย์เนี่ยคือปัญหาเรื่องอะไรครับ
เพราะว่าตอนนี้เรากำลังสร้างสาวกครับก็ส่วนใหญ่ ก็เป็นวัยรุ่นครับหรือ บางคนก็เขาเป็นผู้ใหญ่ นะครับแต่ว่า เขาก็มีคำถามถามว่าอาจารย์ครับ เราต้องเป็นบันคำพยานชีวิตได้ไหมครับมีวิธีอะไรครับเรา ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ครับอาจารย์คือ คำพยานชีวิตคืออะไร เป็นยังไง เราไม่รู้
อืม
ก็เพราะฉะนั้น เรามีนะครับ วิธีจะสอนให้นะครับ
เป็นวิธีการง่ายๆเพราะว่าเหมือนอย่างที่อาจารย์ AM นะครับอาจารย์แอนสันก็บอกว่า หลายครั้งไม่ใช่ว่าเราไม่อยากประกาศใช่ไหมครับเราอยากประกาศแต่ว่า เราไม่รู้ว่าเราจะ ประกาศหรือว่าเราจะเป็นพยานให้กับคนอื่นถึงเรื่องของพระเยซูได้อย่างไรนะครับก็วันนี้เรามีวิธีง่ายๆนะครับที่จะสอนให้เราประกาศด้วยโมเดลที่เป็นเขาเรียกว่า โมเดลการประกาศแฮมเบอร์เกอร์นะครับเราจะใช้แฮมเบอร์เกอร์ในการประกาศได้ด้วยนะครับก็ผมจะให้ตัวอย่างง่ายๆเนาะเดี๋ยวเราอาจจะขึ้นเป็นรูปให้แต่ว่าเป็นประมาณนี้เนาะเรารู้จักแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมครับ ทุกคนรู้จักแฮมเบอร์เกอร์
ใช่ใช่
ก็แฮมเบอร์เกอร์เนี่ย จะมีอยู่3ชิ้นหลักๆใช่ไหมครับมีขนมปัง ชิ้นด้านบน แล้วก็มีเนื้อที่อยู่ตรงกลาง แล้วก็มีชิ้นด้านล่าง ที่เป็นขนมปังชิ้นข้างล่างให้เราจำง่ายๆแบบนี้นะครับว่า ขนมปังชิ้นด้านบน คือชีวิตของเราก่อนที่เราจะ รู้จัก พระเยซู รู้จักข่าวประเสริฐของพระองค์ เนื้อที่อยู่ตรงกลางก็คือ เรื่องราวข่าวประเสริฐของพระเยซูหรือว่าตอนที่เราเชื่อพระเยซูนั่นเอง เราได้ยินเรื่องของพระเยซูจากไหนหรือว่าเพราะอะไรเราถึงเชื่อพระเยซูก็คือตรงกลางที่เราจะพูดและสุดท้ายตรงนี้ก็สำคัญก็คือปิดท้าย ขนมปังชิ้นข้างล่างเราก็เปรียบเสมือนว่า ชีวิตของเราที่หลังจากเราเชื่อพระเยซูนั้นเป็นยังไง อีกครั้งนะครับข้างบนก็คือก่อนที่เราเชื่อ
พระเจ้า
ก่อนที่เราเชื่อพระเจ้านะครับชีวิตของเราเป็นยังไงนะครับตรงกลางคือ
พระเจ้า ข่าวดีของพระเจ้าคืออะไร
ข่าวดีของพระเจ้าที่เราได้ยินก็คือว่า เรื่องราวของพระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับ
เออ
พระเจ้าสร้างโลกแล้วก็อาดัมกับเอวาล้มลงในความบาป แล้วมนุษย์ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วใครครับที่มาตายบนไม้กางเขนเอ่ย
พระคริสต์นะครับ
พระเยซูแล้วก็เราก็เชื่อคนที่เชื่อก็ได้รับความรอดแล้วสุดท้ายตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็จะพูดด้วยก็คือชีวิตของเราหลังจากได้รับความรอดแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาดูตัวอย่างง่ายๆนะครับของ ชีวิตของอาจารย์ AM ละกันที่จะ แสดงเป็นตัวอย่างให้เราดูว่าเราจะเป็นพยานง่ายๆเรื่องของพระเยซูยังไงนะครับ
โอเคครับ ก่อนที่ผมเชื่อพระเจ้านะครับ ผมเป็นคนที่ กลัวอย่างมากมีความกลัวอย่างมากมายครับผมกลัวความตายครับ ผมกลัวความมืดนะครับ ผมคือกลัวหลายสิ่งหลายอย่างครับกลัวไปเรียนนะครับเพราะว่าตอนนั้น <laughs> เรียนไม่เก่งครับ แล้วก็คือผมเป็นผู้ที่อะไรก็กลัวนะครับที่เป็นก่อนที่ผมเชื่อพระเจ้า นะครับ แล้วก็ เมื่อผม รู้จักพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วครับก็ผมก็รู้ว่าเออพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นความสว่าง ของโลกนี้พระเยซูคริสต์เจ้าทรงไถ่บาปเรานะครับก็ทำให้ผมที่บาปของผมก็ถูกชำระแล้วนะครับก็ทำให้ผมก็มีความรอดที่มาจากพระเจ้าด้วยนะครับแล้วก็ เมื่อผม ยอมรับนะครับพระคริสต์นะครับเข้ามาในใจของผมครับ ผมก็ ชีวิตของผมก็เปลี่ยนแปลงแล้วครับก็ซึ่งทำให้ผมไม่กลัวความมืดนะครับไม่กลัวความตายนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนครับ ตอนนั้นครับ ผมก็ไม่กล้าไปห้องน้ำคนเดียวครับอยู่ถ้าในตอนกลางคืนนะครับเพราะว่าเฮ้ยมืดมากเลยถ้าไม่เปิดไฟนะครับผมก็ไม่กล้าไปห้องน้ำคนเดียวครับแต่ว่าก่อนที่นั้นจากผมเชื่อพระเจ้าแล้วครับก็เหมือนมีความสว่างครับอยู่ในใจครับผมก็กล้าไปครับแล้วก็ เพราะว่าเมื่อก่อน พ่อของผมครับก็มีมะเร็งครับก็ ก็แต่ว่าพ่อของผมก็เป็นคริสเตียนเหมือนกันก็ได้รับความรอดเหมือนกันแล้วก็ทำให้ผมก็ ไม่กลัวความตายครับเพราะว่าผมก็ ยึดมั่นว่าอนาคตนะครับผมกับพ่อของผมครับก็จะขึ้นไปสวรรค์นะครับเราก็จะได้พบกันในที่สวรรค์นะครับนี่คือชีวิตเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะเมื่อก่อนผมกลัว อย่างมากมายแต่ว่าเชื่อพระเจ้าแล้วครับชีวิตผมก็เปลี่ยนแปลงไม่กลัวเลยเพราะว่ามีพระเจ้าอยู่ในใจของผมครับ
อือันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่
ใช่ครับ
ง่ายๆเลยแล้วก็เป็นเรื่องจริงในชีวิตของอาจารย์ AM ด้วยเนาะว่า เมื่อก่อนเป็นคนขี้กลัวมากแต่พอรู้ว่าพระเจ้าเป็นความสว่างและพระเจ้าช่วยเหลือเราได้เนี่ยความกลัวของเราก็หมดไปนะครับอันนั้นคือสิ่งที่เราสามารถเอาไปพูดได้แล้วก็เป็นแรงจูงใจให้กับหลายๆคนที่เขาอยากที่จะมารู้จักพระเจ้ามากขึ้นได้ นะครับแล้วก็เราจะพูดถึงแรงจูงใจอีกนิดหนึ่งเนาะที่ความสำคัญของการประกาศละกัน นะครับผมจะยกตัวอย่างให้เราเห็นครั้งหนึ่งเนาะตอนที่ผมยังเป็นนักศึกษาเนี่ย เราฝึกงานอยู่ที่เชียงใหม่ แล้วก็ตอนนั้นในช่วงตอนเที่ยงเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะ ไปหาอะไรกินเนาะ แล้วก็มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่เราเป็นนักศึกษาด้วยกันเนี่ย โอ้โหเขามาถึงเขาก็มาโฆษณาว่าอุ๊ยหนูมาที่เชียงใหม่นะหนูไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งนะอร่อยมากแล้วก็เขาก็พูดถึงความ อร่อยของสิ่งที่เขาได้กินแล้วก็มันดีแล้วก็สุดท้ายเรา หลายๆคนที่อยู่ใน ในห้องนั้นด้วยกันเนี่ยเราก็ตามเขาไปกิน เพราะว่าเชื่อว่าสิ่งนั้นเนี่ยอร่อยแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีจริงๆเนาะ ก็การประกาศก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าหลายครั้งเนี่ย เมื่อเราได้รับพระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับเราได้รับความรอดเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วก็เมื่อเราได้รับสิ่งที่ดีแล้วเนี่ย เราจะเก็บสิ่งนั้นไว้ให้แค่ตัวเราหรือเปล่านะครับเพราะว่าความรอดเพียงพอสำหรับทุกๆคนนะครับพระเยซูคริสต์ตายเพื่อทุกๆคนแล้วก็ทุกคน มีสิทธิ์ได้รับความรอดถ้าเราเชื่อพระเยซูเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ เมื่อเราได้รับความรอดเราได้รับชีวิตใหม่พระเจ้าเปลี่ยนแปลงเราแล้ว เรามองไปที่คนข้างๆของเราครับเพื่อนของเราใช่ไหมครับพ่อแม่ของเราคนที่อยู่ใกล้ตัวเราที่ ยังไม่ได้เชื่อ พระเยซูแล้วก็ยังไม่ได้รับ ความรอดแล้วก็ยังไม่ได้มีความสุขใจแบบเราเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องไปบอกสิ่งเหล่านั้นให้กับคนรอบข้างของเราด้วยครับ
ใช่ ก็ขอบคุณที่อาจารย์พูดนะครับเพราะว่า บางครั้งผมก็ ไม่เข้าใจว่าทำไมคริสเตียนเราไม่ประกาศนะครับก็เหมือน เรา ชอบ โคคาโคลานะครับเขาซีโร่แล้วครับ
เออ โคกใหญ่มาก
ซีโร่อร่อยมากแล้วครับใช่ แล้วก็เราก็จะแนะนำให้เพื่อนของเรา ทำให้เขาก็ชอบอะไรครับชอบกินโคลาเหลือกันนะครับก็เพราะฉะนั้นเราต้อง ไปแบ่งปันนะครับ
โอเคนะครับออกไปประกาศนะครับใช้ช่วงเวลานี้แหละที่ไม่ว่า
เออ
ตอนนี้เรายังเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือว่าเราทำงานแล้วหรือว่าเราจะเป็นใครก็ช่างเราเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ก็ช่างนะครับ เรียนรู้การประกาศง่ายๆด้วยการใช้ชีวิตของเรานี่แหละ เป็นคำพยานเรื่องของพระเยซูคริสต์อีกครั้งหนึ่งเพื่อทบทวนนะครับ โมเดลแฮมเบอร์เกอร์ของเราก็คือ อย่างแรกขนมปังชิ้นบนนะครับชีวิตของเราก่อนที่เราจะรู้จักพระเยซู ตรงกลางที่เป็นเนื้อก็คือเรื่องราวของพระเยซูหรือว่าเรารู้จักกับพระเยซูได้อย่างไรแล้วก็ขนมปังชิ้นข้างล่างก็คือชีวิตหลังจากที่เรารู้จักกับพระเยซูนะครับ ตรงนี้ง่ายๆไว้แล้วก็เราสามารถไปประกาศเรื่องของพระเยซูได้เลยครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ก็เพราะว่าปีนี้ครับเราจะเป็นปี mission นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นEP หน้าเราจะ อธิษฐานเผื่อประเทศที่ข้างๆประเทศไทยเหลือกันครับ
อืมครับผม
ประเทศไหนครับก่อนครับ
ประเทศที่ข้างๆประเทศไทยเนี่ยเพื่อนบ้านที่ใกล้ๆเลยเราจะคิดถึงประเทศลาวก่อน
ใช่เลยครับก็ EP หน้าครับ
ครับผม EP หน้าเราจะมาพูดถึงการ ประกาศหรือว่าวิถีชีวิตในประเทศลาวแล้วเราจะอธิษฐานเผื่อประเทศลาว
โอเคครับขอ อย่าลืม
กด
ไลค์
ก็กดแชร์นะครับ
แชร์
แล้วก็คอมเมนต์หรือว่ามีคำถามอะไรก็ได้แล้วก็ ผมนะครับ PM แล้วก็อาจารย์ AM เราก็จะมาตอบคำถามให้กับทุกๆคนได้นะครับในรูปแบบที่ง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดี
พบกันอีกปีหน้านะครับสวัสดีครับ